หลังจากมีกรณีสสหิ้วข้าวจากการประชุมสภากลับบ้านเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ดราม่านะครับคนมองไปสองมุมครับคนประจักษ์บางคนก็เห็นว่าข้าวเหลือก็เอากลับไปกินกลับไปแจกได้แต่อีกมุมหนึ่งก็คือมันเปิดช่องให้มีการใช้เงินแบบไม่คุ้มค่าหรือเปล่า
ใช่ความจริงเนี่ยมันต้องเริ่มต้นอย่างนี้ค
ครับ
ุณเจษฎาครับคือปัญหามันก็คือ มีทั้งเรื่องอาหารไม่พอ
ครับ
และก็อาหารขาด
มีไม่พอด้วยเหรอ
มีไม่พอฮะ มีปรากฏการณ์ที่อาหารมันหมดเร็วกว่าปกติ คือถ้าเกิดว่ากรณีที่อาหารเหลือเนี่ยก็เท่ากับว่ามีสสหรือสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติไปใช้บริการน้อย
อืม
หรืออาจจะขาดประชุมเยอะ
มาไม่ครบนั่นแหละ
หรือว่าไม่ได้เข้าร่วมประชุม
ครับ
อันนี้อาหารมันก็เลยเหลือ
ครับ
แต่ถ้าเป็นกรณีของอาหารขาด
อืม
มันก็เคยมีปรากฏการณ์เกิดขึ้น
ครับ
เป็นเรื่องราวของคนอื่นที่ไม่ใช่สสไปร่วมใช้บริการ
ครับ
ไปใช้โควต้าของการเป็นสส
อืม
ซึ่งวิธีการเนี่ย ก็จะมีอยู่สองรูปแบบ
ครับ
คือปกติเวลาจะเข้าไปใช้บริการในห้องอาหารของสภาเนี่ยจะต้องเป็นสสหรือสวเท่านั้น
อืม ครับ
ถ้าเป็นคนนอกเข้าไปไม่ได้
ครับ
ก็จะมีวิธีการก็คือให้มารอรับอยู่หน้าห้อง
ครับ
แล้วก็ใช้บริการของเจ้าหน้าที่ของร้านใส่ห่อใส่กล่องไปส่งให้
ครับ ครับ
กับอีกกรณีหนึ่งก็คือไปส่งถึงห้องทำงานของสสอันนี้ก็จะเกิดปัญหาก็คือว่าอาหารมันจะถูกขนออกไป
ครับ
ถูกทยอยนำออกไปเนี่ยเร็วกว่าปกติ
ครับ
คราวนี้ในมุมของคนที่ร่วมประชุม สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
อืม
ก็จะมีความรู้สึกว่าตัวคนที่คนที่ทำงาน
ครับ
คนที่นั่งประชุม
อืม
มักจะไม่ค่อยได้กินพอออกมาเมื่อไหร่เนี่ยปรากฏว่าอาหารมันหมดแล้ว
อืม อ่า
คนที่กินเนี่ยก็คือคนที่ไม่ได้เข้าร่วมประชุม
อันนี้มุมหนึ่งที่เกิดขึ้นเราไม่เคยรู้มาก่อน
ใช่ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นได้รับการยืนยันเนี่ยอย่างเช่นกรณีของคุณรังสิมารอดรัศมีเนี่ยสมัยที่แล้วเป็นสสประชาธิปัตย์
ครับ
คุณชวนหลีกภัยในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นคนมอบหมาย
อืม
ให้คุณรังสิมาเนี่ยไปดูซิว่าปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับการอาหารการกินเรื่องเรื่องอาหารเรียกรับรองของสสที่เข้าไปร่วมประชุมเนี่ยมันมีเรื่องอะไร
อืม
คุณรังสิมาก็ไปเจอการเคลื่อนย้ายออกมา
ครับ
โดยคนที่จะต้องรอใช้บริการจริงๆเนี่ยไม่มีโอกาส
อืม
มันก็จะหมดก่อน
ครับ
คุณรังสิมาเนี่ยก็เลยเสนอแนวทางบอกว่าเอาอย่างนี้ใช้วิธีการแจกเป็นคูปอง
ครับ
หรือไม่ก็ทำเป็นอะไรก็แล้วบัตรจะไม่เป็นการ์ดเป็นการ์ดรูดเหมือนเราที่เห็นในฟู้ดคอร์ทต่างๆเนี่ย
อืม อ่า อ่าครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้รับการขานรับ
อ้าวเหรอฮะเป็นข้อเสนอที่ดีนี่แต่ว่าสภาไม่เอาด้วย
คือไม่ไม่ได้เอาด้วยไม่ใช่เฉพาะคุณรังสิมา
อ่า
กรณีของคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรนี่ของก้าวไกลสสกรุงเทพมหานครก็มีข้อเสนอเหมือนกันคือคุณเท่าพิภพเนี่ยแกไปคิดรายละเอียดออกมาให้เลยนะ
ครับ อืม ครับ
คือแกคิดจากงบประมาณค่าอาหารเลี้ยงรับรองสสเมื่อปีหก ห้า
อืม
ตอนนั้น งบประมาณเนี่ยเจ็ดสิบแปดล้านบาท
ครับ
นะฮะเจ็ดสิบแปดล้านบาทเนี่ยคุณเท่าพิภพเขาคิดอย่างนี้เขาบอกว่าหนึ่งปีประชุมสองสมัย
อืม ครับ
คือสมัยที่หนึ่งกับสมัยที่สองแต่ละสมัยหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยก็จะมีการประชุมเท่ากับสิบเจ็ดสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งสองวัน
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าสัปดาห์ละสองวันสิบเจ็ดสัปดาห์ก็รวมแล้วสามสิบสี่วันเท่านั้นเอง
ครับ
สามสิบสี่วันต่อหนึ่งสมัยการประชุมเนี่ย
อืม
อาหารที่มีตั้งแต่อาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นนะ
ครับ
คุณเท่าพิภพบอกว่าจะมีทั้งหมดเนี่ยหนึ่งแสนสองพันมื้อ
ครับ
หนึ่งแสนสองพัน มื้อถ้าไปคิดเฉลี่ยจากเจ็ดสิบแปดล้านบาทที่ได้งบประมาณ
อืม
คุณเท่าพิภพบอกว่ามื้อหนึ่งครับแปดร้อยหกสิบเอ็ดบาทเพราะฉะนั้นคุณเท่าพิภพบอกว่าขนาดนี้มันสูงจนเกินไป
อา
แกก็เลยเคยเสนอตัดงบประมาณค่าอาหารเนี่ยสำหรับสสและสวเนี่ยลงครึ่งหนึ่งค่ะ
สำเร็จไหม
ไม่สำเร็จครับ
เฮ้ย แปลกนะฮะ เรื่องอาหารนี่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะเนี่ย
โอ้โหมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่คนภายนอกเนี่ยไม่ค่อยรู้นะครับซึ่งแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้ก็คือว่า ก็เข้ม
ครับ
เอาเฉพาะในส่วนของสสหรือสวไปใช้บริการจริงๆบรรดาผู้ช่วยบรรดาคนขับรถบรรดาญาติหรือใครก็ตามทีก็ไปใช้บริการที่ห้องอาหารชั้นหนึ่งก็ได้
ครับ อืม
ห้องอาหารชั้นหนึ่งที่นักข่าวก็ดีเจ้าหน้าที่ของสภาก็ดี ไปใช้บริการเนี่ยก็ไม่ได้แพงคุณเจษฎาประมาณสี่สิบบาทห้าสิบบาทหกสิบบาทเต็มที่นะฮะรสชาติก็อร่อย
<chuckles> อา ครับ <chuckles> เทสต์มาแล้ว
คือ ใช่ครับเทสมาแล้วครับคือมันสามารถที่จะช่วยตัดทอนงบประมาณลงมาได้
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันก็ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับผู้คนโดยทั่วไป
อืม ครับ
เอาล่ะคราวนี้ในมุมสำคัญนะคุณเจษฎาก็มีคนบอกว่าเอ้าก็มันเหลือนะ
ครับ อา
พอมันเหลือปั๊บปล่อยทิ้งไปทำไมก็เอาให้กลับบ้าน
นี่ไง สสบางคนหิ้วข้าวกลับไปกินที่บ้านตามโควตาตัวเอง บางคนหิ้วเอาไปไปแจกคนเร่ร่อนอย่างหมอทศ
ใช่
ห่อใส่ถุงไปแจกคนเร่ร่อนแบบนี้
อืม
ก็ ก็โอเคไม่ใช่เหรอฮะ
คือยิ่งกรณีของคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง
อันนี้ไฟเขียวบอกห่อกลับบ้านได้เลย
บอกว่า ไม่เป็นไรห่อกลับบ้านได้คือปรากฏการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเป็น
อ่า
double ไงคุณคุณเจษฎาฮะอาหารมันหมดเร็วอันนี้ส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
อ่า อืม
อีกส่วนหนึ่งพอคุณพิเชษฐ์บอกว่าเอากลับบ้านได้
อ่า
แน่นอนที่สุดครับมันจะกลายเป็น สิ่งที่มัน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 ปฏิเสธไม่ได้ว่า คุณจะเติมงบเท่าไหร่
อืม
คุณจะมีการจัดอาหารมาเท่าไหร่มันก็จะไม่เหลือครับ
วันนี้เรื่องงบเนี่ยมีคน ตั้งคำถามเหมือนกันว่าเราหมดงบกับค่าอาหารสสเนี่ยปีละเป็นร้อยล้านเลยเหรอ
คือในงบปีงบประมาณหกหก
อืม
นะฮะนี่ล่าสุดตัวเลขล่าสุดนะ
ครับ
เจ็ดสิบสองล้านบาท
ครับ
มันจะลดลงจากเดิมนะฮะลดลงจากเดิมเจ็ดสิบแปดล้านบาทแต่
อืม ครับ
งบประมาณอาหารเนี่ยคุณเจษฎา
ครับ
ไม่ใช่มีเฉพาะงบประมาณอาหารของประชุมของสภาใหญ่
อืม
ก็คือที่ประชุมของสสสภาผู้แทนราษฎรนะแต่กรรมาธิการตัวเลขเนี่ย
ครับ
สามสิบสี่จุดแปด ล้านนี่ปีหกหกนะฮะ
ครับ
ของกรรมาธิการนะฮะ
อืม
นี่ยังไม่นับรวมในส่วนของวิปประสานงานฝ่ายค้านอีกนะฮะ
ครับ
มีงบในปีหกหกอีกหนึ่งล้านสองแสนบาท
อืม
รวมเบ็ดเสร็จครับทั้งงบของสภาใหญ่
อา
ทั้งกรรมาธิการทั้งวิปฝ่ายค้านรวมแล้วหนึ่งร้อยแปดล้านบาทครับ
ครับ โอ้ นี่มันเป็นงบที่เราต้องบริหารจัดการให้คุ้มค่ากับภาษีที่ประชาชนจ่ายเหมือนกันนะฮะ
ในในความเห็นของคนโดยทั่วไปเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีความเห็นสองฝ่ายอย่างที่เรียนเอาไว้คุณเจษฎาด้านหนึ่งก็บอกอ้าวถ้ามันเหลือก็เอาไปแบ่งปันคนอื่นให้แม่บงแม่บ้านให้ข้าราชการเพียงแต่ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าถ้าสส
อืม
ถ้าสวสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันเข้าประชุมกันครบถ้วนองค์ประชุมไม่มีปัญหาไม่สวมบทของการเป็นนักโดดร่มนะฮะ
อา
คืองบที่ใช้ในแต่ละวันถ้าท่านละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยหลายคนก็ยอมรับได้ไม่มีปัญหา
อืม
คราวนี้เนี่ยเรื่องสวัสดิการของสสเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ สวัสดิการเรื่องงบอาหารที่พูดถึงเมื่อสักครู่นะครับมีสวัสดิการ
อืม
มี ประโยชน์อย่างอื่นที่จะได้รับค่าค่าเงินเดือนเอาแค่เงินเดือนกับเงินเพิ่มเนี่ย
ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อคนนะฮะต่อเดือนนะครับ
อืม
ยังมีเรื่องตั๋วเครื่องบินนี่ก็ฟรีนะฮะ
ครับ
เรื่องที่พักนะฮะเรื่องค่าเดินทางเบี้ยเลี้ยงนะฮะรวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องตรวจสุขภาพนี่คือ สิ่งที่ทางสภาผู้แทนราษฎรต้องมีการจัดสรรงบเพื่อเตรียมจ่ายให้กับบุคคลเหล่านี้ครับ
ครับ
แล้วทำไม เกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารการกินซึ่งแน่นอนที่สุดแต่ละคนก็มีรายได้มีเงินลงเงินเดือนอยู่แล้วครับ
อืม
ไม่สามารถที่จะไปควักเองเพื่อไปจ่าย มันทำไมต้องปล่อยให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมานี่คือสิ่งที่น่าสนใจนะฮะ
อืม ครับ เอาละครับ ขอบคุณคุณประจักษ์ครับ
ครับ